ที่ผมเรียกเพื่อให้มันกระชับครับพี่น้องครับ ศรชัย ร่องน้ำแดงซ้ายมือท่านผู้ชม พรพิชิตขวามือท่านผู้ชม ร่องน้ำน้ำเงิน
เป็นรอบรอง
ออกมาแล้ว
ขามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับรอบรองชนะเลิศในประเภท55 ฝีพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรชัยทัพนาวาดูที่ว่าร่องน้ำแดงเสื้อหลากสีแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพายดีกี่ได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำแดงศรชัยทัพนาวาดูที่ว่าพรวิชิตเทพองค์สีร่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีฟ้าสดใสดูที่ว่าเที่ยวนี้แต่จะพายสดใสหรือไม่
เอาละจะพายตัวใสหรือไม่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างจำดูที่ว่าศรชัยไอ้ทัพนาวาใส่เสื้อเศรษฐีมณีเจ็ดแสงโดยท่านนายกอุทิศมณีสินท่านรองบุญเรือนศรชัยจากตำบลหนองกินเพชรอำเภอวารินชำราบโดยเฉพาะท่านรองประยูรมณีเนตรเป็นกำลังใจให้เอาแล้วว่าเที่ยวนี้พรวิชิตจากพิษณุโลกจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละโว้ยตอนนี้แจ็คกี้ในลูกน้ำเงินนั่นก็คือพรพิชิตเริ่ม steam เริ่ม steam active ขึ้นมา active ตัวขึ้นมาตอนนี้พรพิชิตเริ่มแซงแล้วพรพิชิตเริ่มแซงศรชัยตกลงไปศรชัยตกลงไปแล้วศรชัยวางพายให้พรพิชิตไอ้แจ็คกี้หนี
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้พรพิชิตเทพองค์อินเป็นเรือชนะพรพิชิตที่เทพองค์อินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is พรพิชิตเทพองค์อิน from Blue Zone. 这轮的获胜者是พรพิชิตเทพองค์อิน在轮的。
Thank you.